สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ หาพระกันนะ
นั่งตรงไหน นั่งตัวเองน่ะมานั่ง เร็ว นั่งตรงนี้
เอาให้น้องพนมมือ
เอาพนมมือ เอา ไม่ต้องบอก
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
โอ้ แอดมิน
สวัสดีค่ะ
โอ้ สวัสดีค่ะ แอดมินน้อยพาเจ้าตัวเล็กมาแล้ว โอ้โห โอ้โห โอ้โห
หนูเดินเชน่ะ
โอ้ เดินเช เดิน
มันหนักเกินไป
แน่ มันตุกว่า
น้องจะแซงแล้วนะครับพี่น้อง 5 กิโลกว่า <laughs> นาแค่ 17 กิโล บรรยากาศยามเช้าใส่บาตรวันนี้พี่น้องพามาดู ท้องทุ่งนะครับ วันนี้ท้องฟ้าเวิงว้าง เหมือนจะว่าเหือดแห้งไปอีก 2 วันแล้ว เหือดแห้งไปอีก 2 วันแล้ว ก็ข้าวถ้าหว่านผิดจังหวะพี่น้อง เจอฝนท่วม เม็ดข้าวไม่สามารถงอกขึ้นได้ ก็นู่นต้องรอให้ ข้าวโตก็ไปถอนกล้ามาซ่อมแซม ถ้าอย่างเงี้ยเสียเวลา เสียเวลาปักดำแน่พี่น้อง เพราะว่า <coughs> กว่าจะซ่อม แต่ละแปลงแต่ละแปลงอย่างเนี้ยโอ้สาหัสเหมือนกันนะถอนกล้าลำบาก ถอนกล้าแล้วก็ต้องมาปักชำต่อนะครับ บรรยากาศ ยามเช้าใส่บาตรเช้านี้พี่น้องก็ พามาทัวร์ท้องทุ่งเช่นเดิมนะครับ อย่าลืมนะครับ ได้ดูได้ชมกดติดตามกดไลค์แล้วก็อนุโมทนาสาธุในกุศลผลบุญ เป็นอริยทรัพย์ด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ